นี่เธอ จัดมือถือมาใหม่เหรอ ทำไมดูสวยจัง ดูดีใช่ไหมล่ะ ไม่แพงเลย Samsung Galaxy A17 จ้ะ ดีไซน์ใหม่บางเบา ลุคใหม่ใช้ไลสุดๆ แรม8 กิก ลื่นเร็วตอบแชทกดตะกร้าไม่มีสะดุดกล้องสวยคมชัดทุกจุดถ่ายยังไงก็ปัง แล้วเขาว่าทนจริงไหม กันน้ำกันฝุ่นสบายใจ เอ๊ะ แล้วหน้าจอละแข็งแกร่งแค่ไหน นี่นะกระจกหน้านิรภัยโคตรทนจบไหม กันแตกกันร้อยไม่ต้องกลัวพัง Galaxy A17 ยกเครื่องใหม่ สวยจบครบเครื่องใช้งานลื่นไป ราคาเบาแค่ 5,900 แถมหัวชาร์จฟรีๆ ตั้ง 490 แล้วยังรองรับอัปเดตซอฟต์แวร์ได้อีกตั้ง 6 ปีเลยนะ คุ้มสุดๆ เดี๋ยวฉันไปจัดบ้างดีกว่า